เห็นนะครับเราก็เข็นมาถึงที่หมายแล้วนะครับ เจ้าต้นชูปาชูปาของเรานะครับนี่ เอามาปลูกเอามาไว้ตรงนี้นะครับเอามาทดลองดูก่อนครับ ถ้า ตรงนี้มันพื้นที่เขาเหมาะสมนะครับ ผมพอมีพื้นที่ว่างอยู่ นิดหน่อยครับตรงช่วงระหว่างต้นไม้เนี่ยนะครับช่วงระหว่างต้นมะม่วงเนี่ยครับ เดี๋ยวก็จะเอา ต้นไม้ที่เขา ไม่ชอบแดดจัดนะครับชอบแดดลำไรลำไรครับมาลองไว้ดูครับ เดี๋ยวเนาะว่าแต่ผมจะเอาลงยังไงครับ คนเดียวเนี่ยครับ ก็ยังคิดหนักอยู่เหมือนกันเอามาพาดกับยางดีไหมอ้าว วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วย เอาลงยังไงดีวะ เดี๋ยวลองขุดหลุมดูครับเอาให้ล้อหน้ามันจมแล้วลองลากดูนี่ว่าจะลงมาได้ไหมครับ ทำงานคนเดียวครับก็ลำบากหน่อยครับ <laughs> นี่นะครับ ในขั้นตอนต่อไป ผมก็จะขุดหลุมประมาณนี้นะครับ ให้ล้อหน้าจมลงไปนะครับ ปึ๊บ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสียดายผมทำคนเดียวครับ ก็เลย คลิปมันก็เลยอาจจะดูไม่สมบูรณ์หน่อยนะครับ ไม่ได้ตั้งกล้องด้วย เราก็ลากลงมาเลยครับฟึบ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วครับ นี่ครับ ลากหลบมาก่อนนะครับ เดี๋ยว ย้ายต้นหน้าปลูกแล้วเราเอารถเข็นน้อยมาเข็นกันครับ นี่ครับ ย้ายมาปลูกนะครับเดี๋ยวเราเอารถเข็นน้อยมาปลูก มาย้ายไป ตานี้เราจะย้ายตรงไหนก็ได้แล้วครับไม่เป็นไรแล้ว นี่ เดี๋ยวจะไปเอาขึ้นให้ดูกันครับตะกี้ลืมถ่ายตอนเอาขึ้นครับ